นาวาอากาศโทดรพงษ์ปนดเพจชื่อว่า Protandim Nrf1 หรือเรียกย่อๆว่า เนิร์ฟ วัน และสินค้าอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า Protandim Nrf2 เรียกย่อๆว่า เนิร์ฟ ทู ก็ได้นะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวของโลกที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ ในร่างกายของเรา แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึง สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะครับ อยากจะขอ ย้อนกลับไปพูดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และมีความสำคัญมากในการค้นคว้า ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์นี้นะครับ บุคคลท่านนั้นก็คือโจมิลตันแมคคอยนะครับ หรือดรโจแมคคอยนะครับ ปัจจุบันท่านอายุ เจ็ดสิบสาม ปี สิ่งที่ท่านได้ค้นพบ ในช่วงที่ท่านเรียนปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยดุ๊กนะครับ คือการค้นพบ Superoxide Dismutase ครับ ซึ่ง ถือว่าเป็น นวัตกรรมหรือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ขนาดไหน หลายท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับ ขอให้นึกย้อนกลับไปถึงบุคคล หลายๆคนในประวัติศาสตร์ อย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โลกเรายอมรับว่าอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลเนี่ยเป็นผู้คิดค้นโทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้ในการที่เราจะพูดคุยสื่อสารกับคนทั่วโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ พี่น้องตระกูลไรท์ได้ค้นพบแล้วก็ ประดิษฐ์เครื่องร่อนหรือเป็นต้นแบบของเครื่องบินในปัจจุบันนี้ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือเฮนรี่ฟอร์ด ที่เรามีรถขับ กันอยู่ทุกวันนี้เป็นผลงานที่ต้นแบบมาจากรถยนต์หรือเครื่องยนต์ที่ท่านคิด ส่วนดรโจแมคคอสนะครับท่านค้นพบ เอส โอ ดี การค้นพบต่างๆเหล่านี้ที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยนะครับโลกยอมรับแล้วก็มอบรางวัลที่เราเรียกว่า Elliott Cresson Medal ซึ่งเป็นรางวัลการคิดค้นนวัตกรรมที่ยังไม่เคยคิดค้นมาก่อน ยังไม่เคยพบมาก่อนนะครับ อลอง ดูรายชื่อนะครับ ถ้าเกิดเราไปค้นจากวิกิพีเดียก็ได้นะครับ บุคคลที่ได้รับรางวัลที่เรียกว่า Elliott Cresson Medal ถือเป็นรางวัลสูงสุดที่บุคคลที่คิดค้นเนี่ยจะได้รับรางวัลเดียวกัน ก็มีตั้งแต่มาดามคูรีอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับที่กล่าวไปแล้ว แล้วการค้นพบของดรโจแมคคอส ถือว่าเป็นคนที่ สองร้อยหกสิบแปด ในโลกนี้ที่ได้รับรางวัล ชนิดเดียวกันนี้นะครับ ทำไมถึงมีความสำคัญ เราย้อนกลับไปที่ ร่างกายของเราก่อนนะครับ ว่าในร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ต่างๆนะครับ ที่รวมเป็นตัวของเราของทุกคนเนี่ย มีการประมาณการนะครับว่ามีจำนวนเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ สามจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสาม นะครับ คือมีเลขสิบ เอ่อมีเลขศูนย์ทั้งหมด สิบสาม ตัวด้วยกันครับ จากเซลล์ทั้งหมดที่ประกอบเป็นร่างกายของเราเนี่ยมันก็มีหน้าที่ต่างๆในในร่างกายของเรา แต่ส่วนหนึ่งหน้าที่ของมันก็คือมันมีส่วนที่สร้างพลังงานหรือเราเรียกว่าเตาไฟฟ้าปรมาณูในร่างในเซลล์ของแต่ละเซลล์เนี่ยนะครับ สร้างพลังงานออกมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เรา สามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือมีกล้ามเนื้อมีพลังในเรื่องของการคิดพลังงานทั้งหมดเนี่ย มาจากสิ่งนี้ในเซลล์เราเรียกว่าไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะปรับอาหารที่อยู่ในร่างกายของเราไปเป็นพลังงาน เราพบว่า พลังงานของเราที่สร้างขึ้นมาจากไมโทคอนเดรียเนี่ยนอกจาก มีพลังงานแล้วไมโทคอนเดรียยังสร้างอนุมูลอิสระ ซึ่งเราถือว่าส่วนนี้เองที่ สะสมแล้วเมื่อร่างกายเราไม่สามารถกำจัดได้หมด โดยปกติร่างกายเราจะกำจัดอนุมูลอิสระเนี่ย อย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงประมาณอายุ ยี่สิบ ปี ร่างกายเรายังมีความสมสมดุลระหว่างการสร้างพลังงานกับการสร้างอนุมูลอิสระ แต่ณวันที่ร่างกายเราเริ่มเลยวัย ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย จำนวนอนุมูลอิสระเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มีการประมาณการกันว่าจะมีจำนวนอนุมูลอิสระซึ่งเกิดขึ้นจากร่างกายของเราสร้างในแต่ละวันเนี่ย ถึง สามร้อย เซกทริลเลียน นะครับ เยอะขนาดไหนเขาบอกว่าให้นับจำนวนเลขศูนย์นะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ร่างกายของเราไม่สามารถกำจัดได้หมด เราลองมาเปรียบเทียบนะครับว่าเมื่อร่างกายของเราหรือเซลล์ของเราเนี่ยไม่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระ ออกไปได้จนหมด เซลล์ต่างๆที่ อยู่ในร่างกายของเราซึ่งเป็นเซลล์ปกติเหมือนลูกแอปเปิลเนี่ยนะครับ จะถูกอนุมูลอิสระทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดลูกแอปเปิลก็จะเหี่ยว ครับ หรือ ทรุดโทรม เซลล์ของเราก็เช่นเดียวกันถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ แล้วนี่เองเป็นสาเหตุทำให้ เกิดโรคต่างๆซึ่งไม่มีเชื้อโรคเราเรียกว่า เอ็น ซี ดี เอส ก็คือโรคที่ไม่มีเชื้อโรคแล้วก็ไม่สามารถติดต่อกันได้เนี่ยนะครับ กว่า สองร้อย โรคที่มาจาก การทำลายของอนุมูลอิสระ มาดูกันต่อนะครับอย่างที่เห็นในภาพก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงอายุ ยี่สิบ เราก็จะอยู่ในภาวะของการสร้าง หลังจากนั้นเนี่ย อนุมูลอิสระเยอะขึ้นร่างกายไม่สามารถกำจัดเราก็จะอยู่ในสภาวะของการแก่แล้วก็เจ็บป่วยและในที่สุดก็อาจจะ ตายนะครับบางคนก็เสียชีวิตก่อนวัยอันสมควรด้วยซ้ำไป บริษัทต่างๆหรือวงการนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามคิดหาวิธีแต่วิธีการเหล่านั้นก็คือการเติมสารที่คิดว่ามันจำเป็นต่อร่างกายเข้าไปเพื่อให้ร่างกาย ฟื้นฟู สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะบางท่านอาจจะ ทานหรือบริโภคอยู่แล้วอย่างเช่นบางคนบอกทานวิตามินต่างๆทานโปรตีนแคลเซียม โคคิวเทนกลูตาไทโอนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอาจจะมาจากการบริโภคโดยหมอสั่งหรืออาจจะบริโภคโดยที่ศึกษาแล้วมีบริษัทอาหารเสริมต่างๆที่ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับแต่สารเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถทำให้ร่างกายเราฟื้นได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยมีความสามารถแค่หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าถ้าเรามีหนึ่งโมเลกุลของสารที่เราเติมเข้าไป เพื่อที่จะไปทำลายอนุมูลอิสระแค่หนึ่งโมเลกุลนะครับ จำนวนโมเลกุลที่เมื่อกี้พูดถึงของอนุมูลอิสระเนี่ยถึง จำนวนถึงสามร้อย sextillion นะครับซึ่งมันเยอะมากสิบยกกำลังยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าเรา จะทานอาหารเสริมเพื่อไปทำลายอนุมูลอิสระเนี่ยต้องใช้จำนวนมากครับดรโจแมคคอร์สซึ่งเป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้ก็พยายามคิดว่าทำอย่างไรให้ร่างกายเราสามารถที่จะฟื้นฟู หรือกำจัดอนุมูลอิสระด้วยตัวเองเพราะว่าดรโจค้นพบว่า มี ร่างกายเราสามารถสร้าง เอส โอ ดี ได้เอง จากการ ที่ท่านศึกษาแล้วก็ทำปริญญาเอกในเรื่องของชีวเคมีเนี่ยนะครับแล้วในที่สุดท่านก็ค้นพบ เอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า Nrf ทู แล้วก็ Nrf ทู นี่เองที่ ถ้าสามารถที่จะกระตุ้นให้มันทำงานได้มันจะเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ เพื่อทำให้เซลล์เราผลิต เอส โอ ดี catalase และก็กลูตาไทโอนและสามตัวนี้เมื่อประกอบเป็นสามเหลี่ยมที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับเราจะพบว่ามันสามารถ ต้านอนุมูลอิสระหรือกำจัดอนุมูลอิสระหนึ่งโมเลกุลเนี่ยต่อหนึ่งล้านโมเลกุลของอนุมูลอิสระ นั่นหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะดีท็อกซ์สารพิษต่างๆออกไปจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ในการทดลองในห้องวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พบว่าถ้า เราสามารถสร้าง เอส โอ ดี Catalase และกลูตาไทโอนในร่างกายเราได้ เราสามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนที่สนใจจะดูแลสุขภาพนะครับ นั่นคือที่มาของผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราเรียกว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer หรือว่า Activator ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นอาหารเสริมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปเสริมอาหารให้กับร่างกาย แต่เป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายของเรานี่แหละ สร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่เราเรียกว่า เอส โอ ดี Catalase แล้วก็กลูตาไทโอน ส่วน อาหารเสริมของบริษัทอื่นๆ ที่เกิดมาในโลกนี้ส่วนใหญ่มักจะเติมสารที่จำเป็นที่คิดว่าจำเป็นให้กับร่างกายของเรา ซึ่งต้านอนุมูลอิสระได้แค่หนึ่งต่อหนึ่ง ระหว่างหนึ่งต่อหนึ่งกับหนึ่งต่อหนึ่งล้านเนี่ยคิดว่าเราอยากจะทานแบบไหนครับ นะครับ นั่นคือสินค้าตัวแรกของเราก็คือ เราเรียกว่าสินค้าที่จะไป format ดี เอ็น เอ ก็คือให้ร่างกายเราผลิตเอนไซม์หลัก เพื่อช่วยให้เซลล์เราผลัดเซลล์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ป้องกันโรคที่อาจจะเกิดโรคที่ไม่ได้มีเชื้อโรคถึง สองร้อย กว่าโรคด้วยกัน หรืออาจจะเรียกง่ายๆก็คือเราสามารถย้อนวัยให้กับเซลล์ของเราเนี่ยไป นะครับในสมัยที่เราแข็งแรงที่สุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาดรโจก็ค้นพบว่านอกจากเราจะ ไปดีท็อกซ์หรือไปกำจัดสารพิษในเซลล์แล้วเนี่ย เรายังพบว่าส่วนที่มันสร้างพลังงานให้กับเซลล์ของเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ เสื่อมโทรมนะครับ เสมือนกับว่าในร่างกายเรามีเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ของเราใช้มาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน นะครับ ไมโทคอนเดรียเนี่ยจะอยู่ในสภาวะเสื่อมโทรม ถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นให้เซลล์ของเราเนี่ยสร้างหรือว่าไปซ่อม ไมโทคอนเดรีย เราก็จะได้พลังงานกลับคืนมา ครับ แล้วนั่นเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ตัวที่สองเรียกว่า Protandim Nrf วัน Synergizer นะครับ หรือว่า Activator เมื่อมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับที่ได้เล่าไปทั้งหมด เราก็จะพบว่าโอ้มันดีมากเลย เราอาจจะ make story ขึ้นมาเพื่อให้มันดูน่าเชื่อถือทางด้านการตลาดหรือเปล่านะครับ อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าว่า งานค้นคว้าและงานวิจัยของดรโจแมคคอร์สนะครับทั้งหมดเนี่ยจะทำโดยผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่า peer review การทำ peer review เนี่ยเป็นความรู้สำหรับทุกๆคนเลยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการวิจัยนะครับการทำ peer review หมายความว่าถ้าใครสักคนหนึ่ง ทำวิจัยแล้วก็ค้นพบบางสิ่งบางอย่างและต้องการที่จะให้วงการแพทย์เนี่ยรับรู้จะต้องมีการตีพิมพ์แล้วการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์หรือวารสารทางการศึกษาใดๆก็แล้วแต่นะครับวารสารนั้นๆจะต้องจัด บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดนักวิทยาศาสตร์ในแขนงนั้นๆเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและมาตรฐานรวมทั้งคุณภาพของงานวิจัยด้วยครับงานของดรโจก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญก็คือว่างานของดรโจเนี่ยผ่านการตีพิมพ์ในวารสารที่ PubMed ยอมรับนั่นหมายความว่าหมายความว่า PubMed เนี่ยเป็นวารสารทางการแพทย์ที่มีความเข้มงวดมากที่สุดกับกระบวนการ peer review นะครับปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยของดรโจแมคคอร์สผ่านการทำ peer review ถึง ยี่สิบเจ็ด ฉบับแล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็นบริษัทเดียวในโลกนี้นะครับที่ ผลิตผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วผ่านการทำการ peer review มากที่สุดในโลกนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปที่ pubmed dot gov นะครับเพื่อไปตรวจสอบลอง search นะครับพิมพ์คำว่า Protandim ซึ่งเป็นชื่อของยี่ห้อสินค้าแล้วท่านจะได้ผลการค้นออกมาถึง ยี่สิบเจ็ด ฉบับในปัจจุบันนี้หรือท่านอาจจะค้นคำว่า N R F ทู นะครับซึ่งเป็นตัวเอนไซม์หลักที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นเซลล์ให้สร้าง เอส โอ ดี หรืออาจจะค้นคำว่า oxidative stress ซึ่งเป็นผลรวมของการที่เรามี อนุมูลอิสระเป็นจำนวนมากในร่างกายของเรานะครับเราจะพบว่ามีงานวิจัยณปัจจุบันเนี่ยเป็นแสนกว่า ฉบับด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าในปัจจุบันเนี่ยทั่วทั้งวงการแพทย์เนี่ยให้ความสำคัญกับการ ใส่ใจเรื่องของอนุมูลอิสระมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ ต่อไปว่า นอกจากเรื่องของการทำงานวิจัยแล้วเนี่ยยังพบว่าวงการ วิจัยหรือนักวิจัยต่างๆในมหาลัยในอเมริกายังยอมรับงานวิจัยของดรโจก็คือมีการวิจัยอย่างต่อเนื่องจากทุนส่วนตัวของมหาวิทยาลัยนะครับต่างๆอีก ยี่สิบเจ็ด แห่งที่นำงานวิจัยของดรโจเนี่ยไปค้นคว้าวิจัยต่อไปนะครับในเรื่องที่มหาวิทยาลัยนั้นๆเนี่ยเน้นอย่างเช่น บางมหาลัยอาจจะเน้นเรื่องเรื่องโรคหัวใจนะครับบางมหาลัยอาจจะเน้นเรื่องของโรคมะเร็งนะครับก็จะพบว่างานวิจัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีอีกเป็นหลายร้อยงานวิจัยด้วยกันนะครับโดยที่สามารถเข้าไปดูได้จากใน pubmed dot gov นะครับ สุดท้ายเลยนะครับมาถึงหน้าที่สรุปเราจะพบว่าหากเราทุกคนยังหายใจอยู่ยังมีการสร้างอนุมูลอิสระเราก็จะพบว่าสิ่งที่ร่างกายเราต้องการมากที่สุดก็คือ เอส โอ ดี Catalase หรือกลูตาไทโอน จะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเรามีโจรเข้ามานะครับบุก ปล้นบ้านเรานะครับหรือจับเป็นตัวประกันก็แล้วแต่นะครับ เอส โอ ดี เนี่ยสามารถที่จะทำงานด้วยตัวมันเองได้ถึงหนึ่งต่อหนึ่งล้านในขณะที่เมื่อท่าน มีโจรแล้วท่านต้องใช้กำลังของตำรวจจำนวนเท่าๆกับโจรไปจับนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าอาจจะหมดยุคของสารต้านอนุมูลอิสระที่มาจากการรับประทานวิตามินหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลไม้วิเศษต่างๆนะครับ รูปต่อไปนะครับจะพบว่าในยุคยุคหนึ่งเมื่อไม่ไม่นานมานี้ ทุกคนอาจจะเคยเห็นโทรศัพท์มือถือชนิดที่มีฝาปิดได้ครับอาจจะเป็นยี่ห้อที่เราคุ้นๆอยู่นะครับดังภาพนะ ในเวลาไม่กี่ปีเมื่อโทรศัพท์ที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนเข้ามานะโทรศัพท์เหล่านั้นที่เราเคยใช้แบบปิดฝาก็เลิกใช้ไปนะครับแทบจะไม่เหลือให้เห็นอีกแล้วนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากครับถ้าท่านยังคิดว่าท่านรักษาสุขภาพอย่างดีแล้วโดยการทานวิตามินณวันนี้หมดยุคของวิตามินไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับในช่วงต้นได้กล่าวไปแล้วว่าทำไมงานวิจัยของดรโจแมคคอสถึงมีความสำคัญจนได้รับเหรียญรางวัลที่เราเรียกว่า Elliott Cresson Medal ครับแล้วก็ เอ็น อาร์ เอฟ ทู แล้วก็ เอ็น อาร์ เอฟ วัน มีความสำคัญยังไง มาถึงตอนนี้ก็อยากจะบางคนก็ถามว่าจะทานยังไงจะแนะนำอย่างนี้นะครับ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยมันมีหน้าที่เข้าไป ทำให้ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับสร้าง เอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ ครับ ตัวแรกก็คือ เอ็น อาร์ เอฟ ทู ให้ทาน พร้อมกับอาหารนะครับ พร้อมกับอาหารสองแคปซูลเช้าสองแคปซูลกลางวันแล้วก็เย็นนะครับก็เป็นหกแคปซูลด้วยกัน ส่วน เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะครับให้